สวัสดีครับ ผมต้อไทยเอเวอเรสต์สาขาน่านนะครับ วันนี้มาติดตามการรักษายางตายนึ่งยางหน้าตาย บ้านน้ำแก่นใต้นะครับสวนของปีเอล เขารักษามาแล้วประมาณ3 อาทิตย์เข้าอาทิตย์ที่4ละอาทิตย์นี้เนาะ
ครับ
ครับเรามาติดตามผลงานกันนะครับเนี่ยครับต้นเนี้ยสภาพต้นยางนะครับ พอใกล้ๆนะครับเนี่ยครับ แตกหมดเลยนะครับนี่นะครับเนี่ยสภาพต้นยาง อาทิตย์ที่3แล้วนะครับเข้าที่4อ่ะนะครับเจ้าของสวนปีเอล
อ่า
บ้านน้ำแก่นใต้ ลองเปิดฟังกันก็ได้ครับเนาะ นี่ครับ หลังจาก บะหมี่เลยนะครับน้ำยางต้นนี้คือ ตายหนึ่งครับนะครับ เปอร์เซ็นต์น้ำยางข้นขึ้นจะติดกันนะครับนะครับพอ มีต้นปุ้นนะครับ สี่ต้นด้วยกันต้นที่ก็ได้นะครับต้นนี้ครับแต่กับต้นปุ้นนะครับ แค่นั้นพี่ นะ ต้น2ต้น3ต้น4สีออกเขียวเนี่ยครับหันก็ครับ ซี่ ออก ก๊อกมา ไม่เลยครับตัวนี้นะครับ รักษาแค่3 อาทิตย์ นะครับเดี๋ยวผม
น้ำยางเริ่ม
ครับ เริ่มไหลแล้วขอถามความรู้สึกกันนะครับเนาะ
ครับ
ครับเป็นจะได้บ้างครับนี่
รู้สึกดีขึ้นครับน้ำยางมันไหลเนาะปกติมันบ่ไหลเห็นเลยนะ
ครับ
น้ำยางกับเปอร์เซ็นต์ดีขึ้น น้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ อันนี้จาก ติดใจมานะครับเนาะ
ครับจากที่ใจมาประมาณ3 อาทิตย์ครับใส่หว่านปุ๋ยแล้วก็พ่นหน้าเนาะ
ครับ
ที่ต่อเปิ่นมาพ่นเฮือกูติดนี่นะครับ
ครับ นี่ก็เป็นถ้า
ครับ
จะนี่จะรอดก็
ครับพอใจครับ
พอใจได้ท่านนะครับ ครับได้จะได้ครับก็ติดตามกันต่อไปนะครับเนาะ
ครับ
โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ เยี่ยม